สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเป็นวันแรกของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังครับเล่าสู่กันฟังวันนี้ผมวิภูแถลงพัฒนภูมิไทยก็คุ้นเคยคุ้นหน้ากันคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับ และก็ผู้ร่วมรายการเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับก็อาจจะแปลกหน้าแปลกตาไปหน่อยสำหรับการเป็นคู่สนทนาหรือเล่าสู่กันฟังกับผมก็คือนะครับอาจารย์จำนงชัยมงคลครับก็เป็นนักกฎหมายคนหนึ่งที่ ลึกซึ้งและก็มองอะไรทุกมิติวันนี้ก็จะมาวิพากษ์กันว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันเหมาะหรือไม่เหมาะใช่หรือไม่ใช่ได้หรือไม่ได้อย่างไรครับ สามสี่วันที่ผ่านมาครับผมเนี่ยก็ได้มีโอกาสเดินทางไป ในพื้นที่ภาคเหนือ กับนักศึกษาร่วมรุ่นสี่สหกสถาบันพระปกเกล้านะครับหลักสูตรเสริมสร้างสังคมสันติสุขนะครับซึ่งมีนักศึกษาหลากหลายทั้งเป็นรองอธิบดีผู้พิพากษาศาลผู้พิพากษาศาลแพ่งผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอุทธรณ์นะครับผู้บังคับการรองผู้บังคับการนะครับ ของกองทัพของตำรวจและก็นักธุรกิจประธานบริษัทกรรมการผู้จัดการบริษัทซึ่งอยู่ในรุ่นของ หลักสูตรเสริมสร้างสังคมสันติสุขภายใต้การนำของนักสันติวิธีที่สังคมไทยรู้จักท่านดีนะครับก็คือ อาจารย์ อาจารย์พลเอกเอกชัยศรีวิราชแต่ท่านจะมีความสุขมากกับการที่ให้พวกเราเรียกท่านว่าลุงเอกเป็นนายทหารคนหนึ่งที่สมถะเรียบง่ายนะครับและก็เข้าใจประชาชน ผมก็ได้มีโอกาสเดินทางไปดูงานไปสัมผัสไปเดินกลางป่าไปเดินกลางเขากับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือนะครับจังหวัดเชียงรายจังหวัดลำปางและก็จังหวัดเชียงใหม่ ทำให้ทราบว่าวันนี้นะครับต้องสื่อสารไปยัง ฝ่ายอนุรักษ์นิยมผมอยากจะเรียกว่าอย่างนั้นอยากจะสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนอยากจะสื่อสารให้สาธารณะและสังคมได้รับรู้ว่าวันนี้ประชาชนเราเติบโตขึ้นมากครับ เติบโตขึ้นในระดับที่ผมเองก็จะต้องไปขอความรู้เหมือนกันและผมคิดว่ายังมีข้าราชการอีกจำนวนหนึ่งที่ยังคิดว่าประชาชนเนี่ย ยังไม่ฉลาดพอ ฉะนั้นการปกครองประเทศนี้ก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องให้ราชการมาเป็นผู้ชี้นำ หรือว่าจะต้องมีลักษณะที่เขาเรียกว่าพ่อรู้ดีมาเป็นผู้ชี้นำประชาชนฉะนั้นรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆจึงเกิดขึ้นในลักษณะที่เรียกว่าอำนาจรัฐเพิ่มขึ้นแต่อำนาจของประชาชนเนี่ยลดลงครับภาพที่เห็นเนี่ยผมไปเดินป่าที่บ้านบุญเรืองพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับซึ่งประชาชนก็ได้รู้จักมักคุ้นกับผมหลายคนก็ดีใจที่ได้เจอบางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคุณวิภูแถลงพัฒนภูมิไทยเนี่ย ต้องไปเรียนสถาบันพระปกเกล้า เนี่ยเพราะสถาบันพระปกเกล้าเขาเกิดความรู้สึกอยู่เล็กๆอย่างหนึ่งว่าเออเป็นสถาบันที่จะยืนเคียงข้างประชาธิปไตยจริงหรือไม่อย่างไรนะผมก็อยากจะสื่อสารไปว่าสถาบันพระปกเกล้าก็เป็นสถาบันที่เกิดขึ้นจากรัฐสภาฉะนั้นจะอย่างไรก็ตามอุดมการณ์ของพระปกเกล้าก็คืออุดมการณ์ของระบอบประชาธิปไตยนะครับแต่ถ้าหากว่าจะมีใครบางคนในสถาบันทำให้ประชาชนไขว้เขวหรือลังเลไปบ้างมันเป็นเรื่องของบุคคลแต่ผมมีโอกาสผมจะกราบเรียนอยู่เสมอว่าอย่างไงเสียอย่าทำให้ประชาชนผิดหวังกับสถาบันเพราะสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยทำไมจึงใช้ชื่อว่าสถาบันพระปกเกล้าก็สืบเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเคยมีพระราชหัตถเลขาว่า พระองค์ท่านยินดีที่จะสละพระราชอำนาจอันอันพระองค์ท่านมีอยู่แต่เดิมให้กับปวงชนชาวสยามพระองค์ท่านไม่ประสงค์ที่จะยกอำนาจให้กับบุคคลคณะหนึ่งคณะใดเพียงคณะเดียวนี่คือเรื่องสำคัญนี่คือหัวใจของการปกครองประเทศในระบอบประชาธิปไตยครับวันนี้ประชาชนก็เติบโตประชาชนก็รอบรู้ประชาชนก็ผ่านพบประชาชนก็ได้เข้ามาสู่การปกครองในระบอบประชาธิปไตย มาร่วมหนึ่งศตวรรษร่วมร่วมสองศตวรรษขอโทษหนึ่งทศวรรษร่วมร่วมสิบปีที่อยู่ในกระบวนการประชาธิปไตยแต่มันแปลกครับวันนี้ผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับ พยายามที่จะไปลิดรอนอำนาจของประชาชนด้วยเหตุผลเดิมๆบอกว่าประชาชนเนี่ย ยังไม่ฉลาดพอนะครับ แล้วก็พยายามที่จะให้องค์กรที่ไม่มาจากประชาชนเนี่ยมากำกับมาควบคุมนะครับมาชี้นำ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนรัฐสภาซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของอำนาจอำนาจอธิปไตยเนี่ยเกิดขึ้นตรงนั้นเราเรียกว่าระบบรัฐสภาประชาชนเลือกผู้แทนผู้แทนไปเลือกรัฐบาลนะครับก็ไปเลือกกันในรัฐสภากฎหมายที่มาวินิจฉัยคดีความก็เกิดขึ้นที่รัฐสภาฉะนั้นวันนี้ทำ มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้มันเกิดองค์กรที่อยู่เหนือรัฐสภาอยู่เหนือรัฐบาลอยู่เหนือตุลาการอำนาจบริหารตุลาการนิติบัญญัติเกือบไม่มีความหมายครับ ปรากฏว่าเกิดอำนาจที่สี่อำนาจพิเศษขึ้น ซึ่งเราเคยเรียนรู้มาว่าอำนาจอธิปไตยหรืออำนาจสูงสุดที่ใช้ในการปกครองประเทศเนี่ยประกอบด้วยสามอำนาจคือบริหารรัฐบาลเป็นผู้ใช้นิติบัญญัติรัฐสภาเป็นผู้ใช้ตุลาการคือศาลเป็นผู้ใช้แต่วันนี้มันยังมีอำนาจเหนือศาลเหนือรัฐบาลและเหนือรัฐสภานั่นคือองค์กรอิสระกลายเป็นอำนาจที่สี่วันนี้ก็จึงเป็นที่กล่าวขวัญกันและก็เป็นที่วิตกกังวลนะครับทำให้หลายคนก็ยกธงแดงตั้งแต่ต้นเลยครับไม่ยอมให้รัฐธรรมนูญฉบับ ที่กำลังร่างกันอยู่และเปิดเผยร่างออกมาแล้วเนี่ยว่า มันไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วครับอาจารย์จำนงชัยมงคลซึ่งนั่งอยู่กับผมครับ
คือคือท่านวิภู วิธีคิดของระบบศักดินาหรือว่าผู้ใช้อำนาจในขณะนี้เนี่ยวันนี้มันถูกสะท้อนมาให้เห็นจากการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ร่างแรกที่เห็น คือเป็นความคิดของกลุ่มผู้ใช้อำนาจหรือกลุ่มศักดินาเนี่ยสวนทางกับข้อเท็จจริง คือกลุ่มผู้ใช้อำนาจในปัจจุบันถ้าดูจากรัฐธรรมนูญจะเห็นว่าสวนทางคือมองประชาชนว่ายังยังคล่ำคลึ
ครับ
ยังห่างไกลกับการเรียนรู้ในการบริหารประเทศหรือว่ายังห่างไกลกับการเรียนรู้กับการที่คุณจะไปมีส่วนร่วมในการบริหารประเทศคือมองว่าประชาชนยังยังไม่ฉลาดพอ
ยังดูประชาชนโง่ว่างั้นเถอะ
อ่าก็ตรงๆคือยังไม่ฉลาดพอ
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันนั้น
ขออนุญาตพูดตรงๆนะเขายังดูคนประชาชนโง่
อ่า ครับแต่ถ้าสมมุติว่าไม่สมมุติหรอกถ้าลงไปคลุกคลีและไปเรียนรู้ประชาชนจริงๆจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่คือการสวนทางกับความคิด ข้อที่จริงที่ปรากฏก็คือว่าประชาชนนี่เขาเจริญงอกงามขึ้นทุกที
ครับ
เขาเหมาะสมและสมควรอย่างยิ่งที่จะเข้ามามีส่วนร่วม ในการบริหารประเทศแทบจะเรียกว่าด้วยตัวเขาเองด้วยซ้ำไปแต่โอเคมันเป็นไปไม่ได้ในมุมของว่าทุกคนจะต้องมาร่วมกัน
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะเพราะว่ามันเป็นหลายๆล้านเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วก็ระบบการส่งตัวแทน
ครับ
การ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 คัดตัวแทนของเขาเนี่ย ยังไงก็ดีกว่าสมัยก่อน
ครับ
แต่ผู้ใช้อำนาจมองว่าวันนี้ประชาชนคัดตัวแทนออกมาเนี่ยแย่กว่าไปเรื่อยๆ
ครับ
จึงพยายามสร้างรัฐธรรมนูญออกมาลักษณะของการครอบงำโดยองค์กรอิสระ องค์กรอิสระวันนี้ใหญ่มากตามรัฐธรรมนูญนี้ถ้าท่านอ่านถ้าอ่านรัฐธรรมนูญเนี่ยผมอ่านมาทั้งหมดแล้ว
ครับ
นะครับร้อยกว่าหน้าผมอ่านทั้งหมดแล้ว นะอ่านอย่างละเอียดด้วยถ้าจะเห็นว่าการครอบงำในการเขียนร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนียนมาก
ครับ
เนียนโดยการใช้ภาษาก็เรียกเทคนิคการกฎหมายหรือกลยุทธ์การเขียนกฎหมาย
เพราะใช้ปรมาจารย์ที่เป็นนักเขียนกฎหมายระดับตำนาน
ครับ
แต่จะอย่างไรก็ตามเขาเป็นปรมาจารย์ทางกฎหมายเป็นเนติบริกรที่ไม่เคยตอบโจทย์การปกครองประเทศในระบอบประชาธิปไตยที่ให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนเลย
ตัวอย่างเอาผมยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเรื่องการให้องค์กรอิสระสามองค์กรกกตปปชและก็สตง
ศาลรัฐธรรมนูญด้วย
อ่ะแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราอ่านแต่ก่อนเราเคยวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันค่อนข้างชัด ว่าสามองค์กรมีอำนาจเตือน
ครับ
ระงับยับยั้ง แล้วก็สั่งยกเลิก แต่
บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เลย
แต่เดิมเราเขียนไว้แต่วันนี้ปรับไม่ใช้อย่างนี้ซะเลยทีเดียว แต่ไปเขียนในลักษณะว่าความจริงก็คือเรื่องเดียวกัน <laughs> คือคือเรื่องเดียวกันคือ ให้แถลง นะครับให้สามองค์กรมีอำนาจที่จะมีหนังสือแจ้งต่อสภา
ทำลายสมาธิในการบริหารประเทศว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับแล้วไม่เขียนต่อไปว่าถ้าแจ้งไปต่อสภาแล้วต่อรัฐสภาแล้วเนี่ยนะครับถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามเนี่ยมีอะไรคุ้มครองเขา ไม่ได้เขียนก็แสดงว่าความจริงและอำนาจก็ขึ้นอยู่กับสามองค์กร และสุดท้ายก็จะไปสูงสุดคือศาลรัฐธรรมนูญยังไม่พูดถึงศาลรัฐธรรมนูญนะผมพูดแค่สามองค์กรหลักๆเนี่ย
ครับ
เรื่องถามว่าจำเป็นต้องเขียนระงับยับยั้งแก้ไขเปล่าไม่จำเป็นเขียนเราเขียนแค่นี้ก็พอสำหรับการใช้อำนาจครอบคลุมฝ่ายบริหารแล้ว
ครับ อาจารย์จำนงพูดถึงก็หมายความว่าวันนี้รัฐธรรมนูญฉบับมีชัยเนี่ย
ครับ
แต่อาจารย์ท่านอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานรัฐสภาอุทัยพิมพ์ใจชนบอกว่าฉบับสวมหมวก
ครับ
ปกปิดความจริงบางอย่าง
ครับ
เขียนขึ้นมาเพื่อที่จะให้ องค์กรอิสระที่กล่าวถึงเนี่ย
ครับ
สามารถชี้นำสามารถเตือนสามารถบอกกล่าวพูดง่ายๆว่าทำให้รัฐบาลไม่มีอิสระในการบริหารประเทศตามนโยบายของรัฐบาลที่ให้สัญญาประชาคมไว้กับประชาชนอย่างนั้นใช่ไหม
แน่นอน
ครับ
อีกมาตราหนึ่งที่ที่มองให้เห็นว่านี่คือการครอบงำอย่างสูงสุด ในกระบวนการแถลงนโยบายของ รัฐบาลที่ต่อมีต่อรัฐสภา
ครับ
รัฐธรรมนูญเขียนไว้เลยฉบับนี้บอกว่าจะต้องแถลงนโยบายภายใต้แนวนโยบายแห่งรัฐ และ เขาเรียกอะไรนะ ทิศทางของประเทศอ่ะ รัฐธรรมนูญใช้ก็คือ ทิศทางของประเทศจะไปทางไหนตามรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้
วิสัยทัศน์ยี่สิบปี
อ่าคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ ลักษณะอย่างเงี้ยเป็นการจำกัดกรอบความคิดคือคนเก่งคนเก่งไม่สามารถบริหารได้ คือคุณจะแถลงนโยบายคุณคิดได้ภายใต้กรอบที่เขียนรัฐธรรมนูญนี้เท่านั้น
คือรัฐธรรมนูญขีดให้เดิน
ถูก
คุณไม่มีสิทธิ์คิดใหม่
ถูก
คุณต้องเดินตามเส้นทางที่เขากำหนด
ถูก
ฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้รัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศแล้วไม่สามารถที่จะคิดใหม่ทำใหม่หรือ thinking rethinking for the future ได้เลย
คิดต่างไม่ได้
ครับ
รัฐธรรมนูญเขียนค่อนข้างสวย เขาเขียนสวยลักษณะเหมือนกับว่าถ้าเป็นเรื่องกับการเงินการคลัง
ครับ
การเงินการคลังเนี่ยการแถลงนโยบายจะต้องอยู่ภายใต้แนวนโยบายของรัฐ
ครับ
นะหรือว่าทิศทางของประเทศที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญในภาษาชาวบ้านชาวบ้าน แต่ความจริงอย่าลืมว่าการพัฒนาประเทศต้องอาศัยเงินทั้งสิ้นคือคือเขียนได้เนียนน่ะ คือหมายความว่าดูมันก็ถ้าคนอ่านผิวเผินก็เรื่องการเงินการคลังก็สมควรแล้ว
แต่สำหรับผมผมมองไม่เคยเนียนเลยนะครับ
ครับ
มันส่งสัญญาณมันตั้งหลายตัวตั้งแต่เขียนให้รัฐธรรมนูญเขียนให้นายกรัฐมนตรีเปิดช่องทางให้คนนอกมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีได้นี่คือเปิดหน้าเลย
นะฮะ นะฮะ นะฮะ
นะเพราะว่าประชาชนได้ต่อสู้มาอย่างยาวนานบอกว่ามันตกผลึกแล้ว
คือ ครับ
มันเกิดวิกฤตในประเทศแล้วในปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
อืม
จากผลของรัฐธรรมนูญที่ท่านมีชัยเคยเขียนไว้นั่นแหละ
ครับ
ประชาชนต้องการนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งเพราะอย่างน้อยๆได้สัมผัสประชาชนและผ่านประชาชนและอย่างน้อยๆต้องเป็นผู้แทน
อืม
แต่วันนี้เนี่ยปรากฏว่าเปิดช่องไว้
ครับ
พอเปิดช่องให้นายกคนนอกเป็นได้เนี่ยก็ไปเขียนบัญญัติบทบัญญัติอื่นๆไว้รองรับเพื่อให้คนนอกเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีผมว่าอย่าไปเสียด้วยซ้ำไป
อืม อืมที่ผมว่าเนียนเนี่ย คือเนียนสำหรับคนซึ่งไม่ได้ใช้นักกฎหมาย
ครับ
หรืออาจจะเนียนสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้นักการเมือง
ครับ
แต่เนียนสำหรับประชาชนที่อ่านอย่างผิวเผิน อย่าลืมว่านักการเมืองมีแค่เสี้ยวหนึ่งของประชาชนทั้งหมดนักกฎหมายมีเป็นเสี้ยวไม่กี่หมื่นคนไม่กี่แสนคนใครคนได้สักประมาณเจ็ดสิบล้าน
ครับ ครับ
แต่อาศัยความเนียนของการเขียนรัฐธรรมนูญลักษณะอย่างนี้เนี่ย จะใช้ภาษาอะไรไม่รู้
ครับ
ก็คือถ้าอ่านผิวเผิน ก็มองว่าเออก็เกี่ยวกับการเงินก็สมควรแล้วแต่ความจริงมันไม่ใช่ทุกเรื่องของการบริหารประเทศล้วนแล้วแต่การเงินการคลังทั้งสิ้น
ครับ
ความจริงรัฐธรรมนูญอย่างน้อยต้องเขียนว่า ถ้าจะแถลงนโยบายคืออย่างน้อยต้องมีโอเคผมยังพอฟังได้นะหมายความว่าเอาละรัฐธรรมนูญเขียนทิศทางของประเทศกำหนดนโยบายของรัฐอย่างน้อยต้องมีว่าโอเคให้มีฐานตรงนี้แต่ว่าคุณคิดต่างต่อไปได้ คือคนเก่งต้องสามารถบริหารได้คืออย่างน้อยให้มี สามข้อคุณเพิ่มสี่ห้าหกได้
พูดง่ายๆว่าไม่เปิดโอกาสให้คนเก่งที่เป็นรัฐบาลมาคิดอะไรนอกกรอบได้เลยเพราะเราต้องยอมรับความจริงนะครับวันนี้ไม่ได้มาชื่นชมหรือว่าไม่ได้จะมาโปรโมทอะไรซ้ำๆซากๆวันที่เกิดวิกฤตประเทศนะครับ
ถูก ครับ ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ย
ฮะ
ประเทศจะหายนะอยู่แล้ว
ครับ
แต่หลังจาก สี่สิบ เนี่ยผู้ที่มาเยียวยาแก้ปัญหาฟื้นฟูประเทศเนี่ยคือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับ ถูก
และเผอิญว่ารัฐบาลชุดนั้นเป็นรัฐบาลพรรคไทยรักไทยมาคิดนอกกรอบ
ถูก
Rethink Thailand คิดใหม่ทำใหม่เพื่อไทยทุกคนสามารถชำระหนี้
ครับ อือฮึ
ไอ เอ็ม เอฟ ได้ก่อนเวลาสามารถคิดอะไรที่มันนอกกรอบคิดอะไรที่มันใหม่เราจึงกลับมาสู่ภาวะปกติได้อย่างรวดเร็ว
อือฮึ อืม
และแม้แต่ฝ่ายชนชั้นนำ
ครับ
วันนั้นนายกทักษิณชินวัตรได้สมัครผู้แทนราษฎรกรุงเทพยังได้เลยครับ
ฮะ
และได้รับการเชียร์อย่างกระหึ่มเลยเพราะว่าเศรษฐกิจมันกระทบไปหมดทุกภาคส่วน
อือฮึ ครับ
อยากจะให้อัศวินคลื่นลูกที่สามพลอาท่านนายกทักษิณในขณะนั้นยังไม่ได้เป็นนายก มาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะเชื่อมือว่าสามารถที่จะแก้วิกฤตได้แต่เขาคงลืมไปว่าการแก้วิกฤตในวันนั้นเนี่ยคือแก้ด้วยการหลายหลายเรื่องคิดนอกกรอบ
ครับ อือฮึ ครับ
แต่ถ้าเขาขีดไว้แบบนี้รัฐธรรมนูญขีดไว้อย่างนี้หรือบังคับว่าต้องเดินเส้นนี้เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ผมว่าดีไม่ดีการแก้ปัญหาอะไรมันก็ยิ่งยากครับ
อ่ะ แนวนโยบายแห่งรัฐที่เขียนไว้อย่างนี้แล้วว่าการแถลงนโยบายแถลงต่อรัฐบาลในลักษณะอย่างที่บอกเมื่อกี้ นะครับอีกมุมหนึ่ง ยังมีศาลรัฐธรรมนูญเข้ามากำกับอีก <laughs> ขณะนี้ก็ถือว่าหนักหนาสาหัสสากันพอสมควรแล้วในการที่รัฐบาลที่เข้ามาเนี่ยนะครับไม่สามารถแถลงนโยบายเกินกว่ารัฐธรรมนูญเขียนไว้หรือแนวนโยบายแห่งรัฐ แล้วถามว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนโดยใครเขียนโดยคนไม่กี่คน
เขียนโดยกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยผมขออนุญาตพูดตรงไปตรงมาเลย
ถูก แผนพัฒนาชาติที่เขียนในรัฐธรรมนูญนี่แผนที่กำลังเขียนเขียนโดยใคร ไม่ได้เขียนโดยคนทั้งประเทศ คุณเขียนโดยคนได้สิบคนยี่สิบคน และคุณมาแผนพัฒนาชาติ แล้วว่าคนต่อไปที่จะมาบริหารคุณต้องทำตามแผนที่ยี่สิบคนเขียนและสิ่งนี้ว่าคือการมีส่วนร่วมของประชาชนใช่หรือไม่
ผมดูรายละเอียดแล้วนะ วันนี้คนที่ผมยืมปากเขาหน่อยก็แล้วกัน
ฮะ
คุณรสนาโตสิ คุณรสนารู้จักไหม
อ่าโตศิตระกูล
อ่า อ่า
อ่า
คุณรสนาโตสิตสกุลอดีต
ครับ
ก็เป็นบุคคลที่ไม่ได้ชื่นชอบรัฐบาลพรรคไทยรักไทยอะไรหรอก
ครับ
วันนี้ออกมาฟันธงจึ๊บเลย
ครับ
บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ทุนขุนนาง
อืม
เป็นรัฐธรรมนูญฉบับทุนขุนนาง
ครับ
ซึ่งเป็นความเลวร้ายอย่างหนึ่ง
อืม
ฉะนั้นวันนี้เราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่าไอ้องค์กรอิสระเราไม่ได้โกรธเกลียดความเป็นองค์กรอิสระแต่ที่เราไม่สามารถจะยอมรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้สืบเนื่องจากองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นกกตไม่ว่าจะเป็นปปชไม่ว่าจะเป็นผู้ตรวจการแผ่นดิน
ครับ
มากำกับมาควบคุมไม่ให้รัฐบาลมีอิสระในการบริหารนโยบายได้เลยแม้แต่การเขียนบัญญัตินโยบายต่างๆต้องได้รับความเห็นชอบจากกกต
อืม อืม
ตรงนี้ต่างหากที่เรากังวลเพราะว่าองค์กรอิสระเหล่านั้นหนึ่งไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนเลย มาจากไหนก็ไม่รู้มาบงการมากำกับมาควบคุมรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแล้วบอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนได้อย่างไรล่ะมันขัดแย้งกันเองสององค์กรอิสระเหล่านั้นเนี่ย
ครับ ครับ
มาจากไหน
ครับ
มาจากไหนสามองค์กรอิสระเหล่านั้นเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหที่ผ่านมาสร้างความคลางแคลงใจให้กับประชาชนมาจนถึงทุกวันนี้
อืม อืม ครับ
ไม่ว่ากรณีวินิจฉัยให้ท่านนายกสมัครพ้นไปจากนายกรัฐมนตรีเพราะไปตำขับข้าวออกทีวี
ครับ
หรือในกรณีของการกู้เงินสองล้านล้านของอดีตรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพื่อ
อืม
เพื่อปฏิรูปเพื่อปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ
ครับ
แล้วก็ในถ้อยคำวินิจฉัยบอกไว้ว่าเอ้ยยังสามารถสร้างรถไฟความเร็วสูงไม่ได้เพราะว่าถนนลูกรังยังไม่เสร็จ
อืม ครับ
และวันนี้ปรากฏการสร้างกันอยู่โครมโครมประกาศกันอยู่โครมโครม
อืม
บอกว่าถ้าสร้างแล้วต้องใช้เงินสองล้านล้านห้าสิบปีเจ็ดสิบปียังชำระหนี้ไม่หมดแล้ววันนี้มาตรฐานอะไรล่ะครับคสชรัฐบาลคสชสร้างอยู่โครมโครมตรงนี้แหละครับคือสร้างความคลางแคลงใจว่าเฮ้ยต่อไปเนี่ย
อืม
ร่อแร่รัฐบาลร่อแร่เป็นรัฐบาลเป็ดง่อยรัฐบาลอ่อนแอเพราะไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยเพราะมี
ครับ อืม
องค์กรอย่างองค์กรอิสระที่กล่าวถึงมากำกับมาควบคุมมาดูแลนโยบายอยู่อำนาจของประชาชนก็ไม่มีเลยเพราะรัฐบาลที่มาจากประชาชนไม่สามารถบริหารประเทศ ด้วยนโยบายที่เป็นอิสระได้เลย
ถ้ามองในมุมงานวิชาการ ในมุมงานวิชาการก็คือว่า สามองค์กรผมเอาแค่สามเนี่ยนะผมยังไม่ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเลยปปช
ครับ
กกต สตง สามองค์กรเนี่ยถือว่าสามองค์กรคือเรียกองค์กรลงโทษ
ครับ
องค์การกรถือดาบ วันนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้องค์กรที่ถือดาบหรือองค์กรการลงโทษเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับนิติบัญญัติบริหาร ซึ่งซึ่งมันผิดหลัก ในการบริหารเลย นะครับให้คนที่มีอำนาจในการลงโทษเข้ามามีอำนาจในการนำเสนอในการมายุ่งกับบริหารและนิติบัญญัติ อันตรายมาก เพราะถ้าว่าถ้าใครไม่เชื่อตามฝ่ายลงโทษนะครับว่าเขาเสนออะไรมาแล้วปรากฏว่า ไม่เชื่อตามที่เขาเสนอ เขาก็จะสามารถลงโทษได้ทันทีเพราะเขาถือดาบอยู่นี่เขาเป็นฝ่ายลงโทษความจริงเนี่ยในการเขียนกฎหมายเนี่ยนะครับฝ่ายลงโทษคุณต้องแยกออกไปเลยเหมือนกับตุลาการ คุณจะมายุ่งกับฝ่ายบริหารหรือฝ่ายนิติบัญญัติไม่ได้โดยเด็ดขาด นะครับเพราะมันจะขาดหลักความชอบธรรมโดยทันที ท่านเป็นผู้ลงโทษผม นะครับแต่ถ้าท่านมีอำนาจในการเสนอในการบริหารผมด้วย ผมบริหารโดยไม่ถูกใจท่านท่านก็บอกอย่าทำ
ครับ
เพราะผมไม่ทำท่านลงโทษผม สรุปแล้วเนี่ยความคิดผมเนี่ย มีอิสระในการคิดไหมไม่มี
ครับ
ก็ต้องอยู่ที่ท่านอยู่ดีแม้แต่ท่านจะไม่เขียนกฎหมายไม่ได้เขียนชัดเจนถึงขนาดว่าเฮ้ยคุณเป็นอำนาจสั่งการแต่ในหลักโดยพฤตินัยหรือการบริหารมันต้องอยู่ภายใต้ท่านเพราะว่าถ้าผมไม่เชื่อท่านผมก็โดนท่านลงโทษผม นี่คือขัดงานหลักวิชาการเป็นอย่างยิ่งในกระบวนการเขียนกฎหมายอันตรายสำหรับประเทศ
แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับองค์กรอิสระเหล่านี้เนี่ยในรัฐธรรมนูญฉบับที่นำเสนอประชาชนอยู่เนี่ย
ครับ
มาจากไหนปรากฏว่ามาจากสวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน
ถูก ถูก
สวที่มาจากการเลือกกันเองสิบสมาคมสิบกลุ่มอาชีพผมถามว่ามันครอบคลุมประชาชนหกสิบห้าล้านคนไหม
ครับ
ฉะนั้นการที่กลุ่มอาชีพเหล่านี้เขาเลือกกันเองเนี่ย ในทางรายละเอียดเกือบจะควบคุมกำกับว่าจะเอาใครหรือจะไม่เอาใครได้เลย
ถูก
และที่แน่นอนที่สุดไอ้บุคคลที่มีบทบาทสำคัญอยู่ในคสช.ในขณะนี้ไม่ว่าแม่น้ำห้าสายหรืออะไรต่างๆเนี่ยโอกาสสูงมากที่จะเข้ามาเป็นสมาชิก วุฒิสภาที่มาจากการลากตั้งเนี่ยผมยังเรียกว่าลากตั้ง
ถูก
คำว่ากลุ่มอาชีพมันครอบคลุมแค่ไหนครอบคลุมยังไงและก็ท่านอุทัยพิมพ์ใจชนพูดไว้ชัดนะ
อืม
การที่ว่าไปกำหนดให้กลุ่มอาชีพซึ่งไม่มาจากประชาชนก็เข้าไปเพื่อพิทักษ์ผลประโยชน์ของกลุ่มอาชีพนั้นๆ และกลุ่มอาชีพขนาดเล็กบางทีพูดเสียงดังแต่ผมถามว่ากลุ่มอาชีพของชาวไร่ชาวนาที่มีจำนวนมหาศาลเนี่ย
ครับ
หลายสิบล้าน คนเนี่ย
อืม
เขาจะมีโอกาสไหม
อืม
กลุ่มอาชีพที่เป็นกรรมกรผู้ใช้แรงงานก่ออิฐฉาบปูนเนี่ยเขามีโอกาสไหมกลุ่มอาชีพที่ขับวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขามีโอกาสไหมกลุ่มอาชีพที่ว่าเขา ขับซาเล้งรับซื้อของเก่ารับซื้อกระดาษ รับซื้อขวดรับซื้อเศษกระดาษลังเนี่ยเขามีโอกาสไหมตรงนี้แหละครับคือปัญหาในที่สุดกลุ่มอาชีพเหล่านี้ก็จะได้คนชั้นนำคนชั้นนำที่เขาเกือบจะกำหนดทิศทางได้ไปเลือกองค์กรอิสระและองค์กรอิสระมากำกับควบคุม
อืม อืม นิติบัญญัติบริหาร
การบริหารราชการแผ่นดินซึ่ง ที่ไปให้สัญญาประชาคมไว้กับประชาชนจะทำโน้นจะทำนี้จะทำนั้นถูกตรวจสอบมาจากกกตชั้นหนึ่งแล้วต่อไปพอไปทำอะไรถูกตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนี่คือการทำลาย การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอย่างยับเยินและทำลายระบบการตรวจสอบเพราะที่จริงอำนาจบริหารตุลาการนิติบัญญัติตามทฤษฎีของมองเทสกีเออร์เนี่ย
อืม
ได้ได้ใช้วิธีการที่เรียกว่า check and balance
ครับ
คือ
การถ่วงดุล
บริหารตุลาการนิติบัญญัติเนี่ยเขาตรวจสอบและถ่วงดุลกันอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ไปอยู่มันไม่มีองค์กรที่เหนือสามองค์กรนี้อีกเนี่ย
อือฮึ
นี่แหละครับที่สังคมไม่สามารถที่จะรับได้
ถ้าดูกระบวนการนะสายงานที่ผ่านมา สายการเข้ามาก่อนจะถึงองค์กรอิสระหนึ่ง คนที่คัดสวมาจากการสรรหาสองร้อยคนก่อนตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้มามาจากการเลือกตั้ง
ครับ อ่าครับ
นะเอาพูดเฉพาะนะก็สรรหานั่นแหละ
อ่า
อ้าว คนกี่คนที่เลือกสว
ครับ
นะฮะตรงนี้นะ แล้วสว แต่งตั้งบุคคลที่มาจากองค์กรอิสระ องค์คนในองค์กรอิสระก็คือคนของสวแต่งตั้งสวแต่งตั้งก็คือคนที่ไม่กี่คนแต่งตั้งสวขึ้นมา แล้วองค์กรอิสระมากำกับการบริหารของฝ่ายบริหาร และฝ่ายนิติบัญญัติองค์กรอิสระควบคุมด้วยนะครับฝ่ายนิติบัญญัติเพราะว่า รัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าให้มีอำนาจเสนอถ้าไปอ่านให้ดี
ครับ
คือกฎหมายเกี่ยวกับการเงินทุกเรื่องเกี่ยวกับการเงินหมดอะนะครับ เกี่ยวกับการเงินเนี่ยสามองค์กรมีอำนาจถ้าประชุมกันแล้วนะครับมีความเห็นอย่างไรให้เสนอไปยังรัฐสภา นี่คือการคุมอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติ ถ้าเสนอไม่เชื่ออย่างผมเมื่อกี้คุณถือดาบอยู่คุณก็ซัดเขาทั้งขบวนเลย ถูกไหมท่านถ้าดูสายงานจะเห็นว่าความจริงแล้วคือการสืบทอดอำนาจของกลุ่มคนไม่กี่คนเท่านั้นเอง ชัดนะฮะ
ครับ
ไม่กี่คนตั้งสวสองร้อย สวสองร้อยคัดไม่กี่คนในองค์กรอิสระแปดคนเก้าคนเจ็ดคนอะไรแล้วแต่
แล้วมันครอบคลุมทุกอาชีพในประเทศไทยไหม
ก็ใช่ไง แล้วองค์กรอิสระไปกำกับฝ่ายนิติบัญญัติและกำกับฝ่ายบริหารสรุปแล้วรัฐธรรมนูญอย่างนี้เป็นของใคร
ครับ ครับ
ท่านอ่านให้ดีอันนี้ผมผมไม่ได้ ผมไม่ได้มองในแง่ร้ายนะแต่ผมอ่านตามภาษาที่นักกฎหมายอ่านแล้วเราเป็นเป็นนักที่เราเราก็คิดตรงไปตรงมาไม่ได้คิดอ้อมค้อมอะไรเลย
ครับ
แม้กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าท่านไปดูมาตราสองร้อยแปด ศาลรัฐธรรมนูญใหญ่กว่าศาลยุติธรรมครับ
ครับ
จากเดิมเนี่ยการวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นตุลาการรัฐธรรมนูญขึ้นอยู่กับคณะกรรมการกฤษฎีกาเท่านั้นเอง มีอำนาจในการวินิจฉัยความขัดแย้งของกฎหมายแค่นั้นเอง
ครับ
ต่อมาก็เติบโตมาตามรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ แต่ว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญไม่อาจจะไปก้าวล่วงศาลยุติธรรมต่างๆได้
ครับ
วันนี้ถ้าไปดูมาตราสองร้อยแปดครับ เริ่มก้าวเข้ามาก้าวขาเข้ามาเหยียบในคดีอาญาครับ คือคือคือเขาเขาพยายามซึมความรู้สึกว่าคดีอาญามันต้องเป็นความเป็นธรรมเป็นธรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ความจริงสามศาลเนี่ยมันเป็นธรรมพอแล้ว
ครับ
นะฮะแต่ศาลรัฐธรรมนูญให้มีอำนาจ วินิจฉัยเนี่ย ก้าวล่วงอำนาจศาลยุติธรรมในคดีอาญาด้วยไปดูที่มาตราสองร้อยแปด
ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับวันนี้ต้องพูดกันด้วยความขึงขังและจริงจังและก็ซีเรียสพอสมควรเพราะรัฐธรรมนูญคือกติกาที่ใช้ในการปกครองประเทศเป็นกติกาสูงสุด ครับในเบรกนี้ก็ผมอยากจะกราบเรียนไปยังประชาชนผู้ชมผู้ฟังทางบ้านนะครับว่าท่านอุทัยพิมพ์ใจชนไม่ใช่เป็นท่านที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยหรือพรรคพลังประชาชนหรือพรรคไทยรักไทยอะไรนะครับท่านเพียงแต่เป็นนัก พูดง่ายๆว่านักการเมือง มืออาชีพตำนานนักการเมืองของประเทศก็ว่าได้ท่านอธิบายไว้ชัดครับท่านบอกว่าวันนี้การเขียนรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยบัญญัติขึ้นมาเนี่ยท่ามกลางสมมุติฐานหรือความรู้สึกที่ดูการเมืองเป็นเสนียดจันไรของประเทศท่านพูดแรงมากเลยครับฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันขึ้นมันเขียนขึ้นมาท่ามกลางสมมุติฐานที่ดูว่านักการเมืองเป็นคนชั่ว แต่ ท่านอุทัยบอกว่าเขียนขึ้นมาเพราะมองนักการเมืองมองการเมืองเป็นตัวเสนียดจันไรนี่คือความเจ็บช้ำนี่ความคือความเจ็บปวดของประเทศนะครับเพราะผมเคยบอกแล้วว่าในทุกอาชีพในทุกวงการมันมีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดีปะปนกันอยู่นักการเมืองที่ดีงามก็มากมายเริ่มติดกระดุมเม็ดแรกในหลักคิดในการเขียนรัฐธรรมนูญก็ผิดแล้วนะครับนี่ผมเอาคำพูดของท่านอุทัยพิมพ์ใจชนอดีตประธานรัฐสภาและเป็นนักประชาธิปไตยคนหนึ่งท่านบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้กลายเป็นฉบับสวมหมวกเพื่อปกปิด อะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ครับ อีกสักครู่พบกับเล่าสู่กันฟังผมและอาจารย์จำนงชัยมงคลยังอยู่กับท่านใน เล่าสู่กันฟังครับอีกสักครู่ครับ